ไม่ใช่ยืดขอบพี่ oversize
อ่ะแกะเลย
แกะเลยนะ
แกะเลย แกะ2ถุงคู่กันเลยก็ได้ฟ้า oversize จะได้2เซตเซตละ40ตัวนะคะลูกค้าขา
เซ็ตเท่าไหร่จ๊ะ40ตัว
2,600 บาทลูกค้ายืด oversize สกรีนแน่นสกรีนสวยอ่ะ
ตัวละ65 บาทดูงานก่อน
ดูงานก่อนเป็นแบบไหน
มาแล้ว ยืด oversize
นะคะดูงานก่อนลูกค้าบอกว่าตู้ต่อไปมาอีกเมื่อไหร่แต่แม่งานฉ่ำมาก
ลูกค้าน้อยบอกเลยว่าน้อยมากอาจจะ
อาจจะนานอ่ะ 4
มันมีมาอีกตู้หนึ่งแต่น่าจะตู้นี้ถึงก่อนแล้วก็อีกตู้หนึ่งอะตู้ถัดไปหลังหน้าหลังสงกรานต์
ก็ตีประมาณ 2 ถึง 3 เดือนหลังสงกรานต์อ่ะลูกค้านะคะเดี๋ยวได้เจอกันอีกนะลูกค้าค่ะนี่ oversize นะคะยูนิเซ็กนะ
ใช่ค่ะรวมเลย
ชายหญิงได้หมดเลยจะเป็นไซส์ประมาณ L XL ขึ้นไปนะคะลูกค้าแล้วก็เป็นทรง oversize แบบสไตล์โอป้าเกาหลีอ่ะเอาจริงๆนะแต่ก็คือบางตัวก็จะมีความหวานผู้หญิงสไตล์สีสันผู้หญิง
ใช่ ว้า
รวมด้วย
ว
แต่มันสีหวานเยอะ
เนี่ย
น่ารักอ่ะ
นะ
มันติดหวานเยอะนะแม่ติดหวานเยอะหนูไม่ได้ตีเป็นงานยืดชายนะแต่ว่าลูกค้าที่เล่นงานไซส์ใหญ่หรืออยากได้ผู้ชายลุ้นๆไปแม่เอารุ่น
เนี่ยน่ารักมากน่ารักอ่ะ ฟอสใส่
oversize ตัวนี้ไปได้เลยส่วนใหญ่อะเอาจริงๆแอบเชียร์ไปทางสไตล์ผู้หญิง oversize นะคะแฟชั่นหวานๆลายการ์ตูนอะไรเงี้ย oversize
ใช่เบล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 
ประมาณนี้ลูกค้าเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงเพราะว่ามีแค่
นี่
2 เซต
2 เซต
อุ้ย
มีแค่2เซตเซตละ
มีแค่สองเซตด้วย
2,600 เนาะเซตละ 2,600 ใช่ไหม
ว้าว
นะคะได้30ตัวนะ
40 ตัว
ลูกค้า 40ตัวขออภัยเซตละ40ตัวแม่มีแค่ 2เซตเลยนะคะสวยอันนี้ยังจริงเราไม่ได้แยกให้นะเหมือนเก็บใส่ถุงไว้เฉยๆยังไม่ได้นับ
ว้า ว ใช่
ยังไม่ได้นับ
ให้ถุงละ40ตัวเก็บใส่ถุงไว้ให้เฉยๆแม่แยกไว้เดี๋ยวน้องไปนะคะคละแยกนะคะให้อีกทีนึงนะลูกค้าแต่สวยอ่ะ
แต่งานใน2 เซตเนี่ยลูกค้าจะได้ในนี้แหละที่โชว์นี้
ปึง
ใช่ได้ตาม
เลย
ใช่
ในที่โชว์เลยถ้าเมื่อวานนี้ใครดูไลฟ์อ่ะจะเห็นครบทุกตัวเลยอันเดียวเลยอันเดียวกันเลยแม่2เซตเซตละ
ก็อันนี้แหละที่โชว์
2,600 oversize ล้วนๆสวยค่ะนะคะสวยแน่นอนลูกค้าอุ้ยสีฟอกสวย
อุ้ยป้ายดิสนีย์
สีฟอกสวยสีเขียวก็สวยมันจะมีทรงเซอร์เนี่ยทรงเซอร์ทรงวินเทจแบบเนี้ยลูกค้าติดไปด้วยแม่อุ้ย
ว้า
AJ อุ้ยสวยค่ะสวยค่ะแม่เอารหัส
ว้า ว
CF เลยนะเพราะว่ามีแค่ 2เซตเท่านั้น
อุ้ยชอบไปตัวนี้มากเลยอ่ะอีแมว
นะคะขอบยังแม่เดี๋ยวขอบไปต่อให้เลยกี่กิโลตัวนี้ขายส่งเป็นตัวนะคะพี่จ๋าอันนี้ขายเป็นเซตละ40ตัวในราคา
แมว ดำ
2,600
2,600 บาท
สวยมาก
นะคะ
A23 นะคะ
ใครจะเอารหัส CF A23 ค่ะ A23 จ้ะแม่
ว่างหนึ่งค่ะ เย้
ค่ะ
มาเล
วางอีก 1เซต
ย วู้
วางอีก1เซตค่ะ A23 มาเลย
สวยมาก
ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะโซเอาเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
โซเอาเรียบร้อย oversize หายากแม่ปกติซื้อกันน่ะ100 up 200 150อะเอางานแบบงานผ้าโหลตลาดนัดนะตัว150แม่อันนี้ได้60มึงแม่นะขายชนกันก็ได้นะ150ไปเลย
150
120นี่คือกำไรครึ่งเท่าตัวแล้ว นะคะลูกค้าสวยค่ะเดี๋ยวน้องไปคลาสให้พี่จุ๋มได้ใช่ไหมพี่จุ๋มเลิศ
อืม ว้า
อ๋อสวยด้วยพี่จุ๋มมีกุชชงกุชชี่ด้วยนะเดี๋ยวไปค้าไปถั่วให้แม่ละคอสนี่
เก่งมาก นะครอส
สวยเจิ้งอ่ะแม่หมดแล้วนะ oversize ได้มาแค่นี้เดี๋ยวไปต่อรุ่น crop เลยอยู่ด้วยกัน
พี่เหรอ
นะคะ
ว้าว
crop baby tee